เหตุการณ์นี้หัวอกคนเป็นแม่ก็ช้ำเหมือนกันครับ
ค่ะ
เลี้ยงลูกมาสองคนเป็นพี่น้องกันไม่คิดเลยนะ พี่จะฆ่าน้องตาย
อืม
แล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายลูกคนหนึ่งตายลูกอีกคนต้องติดคุกแล้วคนเป็นแม่จะทำยังไงครับเนี่ย
เจ็บปวดนะเนี่ย
เจ็บปวดหัวใจมากครับนี่คือจุดเกิดเหตุครับพี่คว้าจอบตีน้องจนด้ามจอบหัก
ค่ะ
น้องตายคาที่แล้วคนเป็นพี่เองก็เจ็บช้ำสะบักสะบอมไม่แพ้กันครับมันเกิดอะไรขึ้นตามดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับประมาณตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับตำรวจโรงพักประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายถึงแก่ความตายไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้บ้านไม้ยกพื้นที่โคนต้นไม้เนี่ยพบนายอำนวยอายุห้าสิบห้าคว่ำหน้า หน้าผากยุบกะโหลกแตกหูฉีกจมกองเลือด ใช่ครับสภาพนี้คลุมผ้าขาวเขาตายอยู่ตรงจุดนี้ด้วยฝีมือของพี่แท้ๆที่เกิดนำมาก่อนเขาห้าปีนายจำนงอายุหกสิบปีครับมีแผลแตกที่หัวเลือดอาบหน้าไหลท่วมตัวบาดเจ็บนี่ฮะต้องเช็ดเลือดปฐมพยาบาลพี่เจ็บน้องตายในที่เกิดเหตุครับเจอจอบเปื้อนเลือดยาวประมาณสองเมตรกรรไกรตกอยู่หนึ่งด้ามสอบสวนคนก่อเหตุยังเมาอยู่เลยนะเมื่อคืนช่วงกลางดึกโอ้โหกลิ่นละมุดหึงเลยแหละเขาบอกแบบนี้ครับ
ค่ะ
คือผมกินเหล้าอยู่ที่แคร่ตรงบ้าน แล้วน้องอ่ะเมามาเสร็จปั๊บมันคว้าจอบมาตีผมเนี่ยตีเข้าหัวผมโป๊กเข้ามาเนี่ยผมเลยแย่งจอบแล้วกระหน่ำตีจนด้ามจอบหักก็ไม่คิดว่าน้องจะตายผมก็งงอะไรวะเมาอยู่ดีๆตรงจุดเนี้ยมันเดินมาชี้หน้าด่าเสร็จแล้วมันก็หาเรื่องแล้วก็กลายเป็นชกต่อยแล้วมันก็เอาจอบมาฟาดหัวผมจนสุดท้ายผมต้องแย่งจอบมาไม่อย่างนั้นผมอาจจะตายก็ได้ฟังเจ้าตัวเล่าครับ
โอ้โหมาแต่ไหนมันไปแต่เรื่องมันไปแต่หุ่นแต่หุ่นมาจากกูแต่กว่าเขาจะเอาดับ
เออ แล้วเพื่อนเรายังตีมัน
มันมันลำจอบแล้วมั้งดับ
ด้ามจอบด้ามจอบไม่ใช่เพื่อน
นั่นไง มันกลางแตก
เออเพื่อนจะด้ามจอบตีมันบอก
มือด้ามมัน
ด้ามจอบตีมันวะ
มันมาแต่ไหนมันมาไปได้ไหมเขาอีโออีเออย่างว่าหุ่นมาก็นั่งหุ่นยา
มันควรเพื่อนวะ
โดน
แล้วเพื่อนแล้วเอามาด้ามจอบตีมัน
ยังเสียงอ้อแออยู่เลยนะฮะหลังจากนั้นก็ต้องคุมตัวไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งในขณะเดียวกันครับญาติของผู้ตายและก็เป็นญาติของคนก่อเหตุด้วยชื่อนายชัยศักดิ์บอกว่าเขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์ แต่ได้ยินเสียงหมาเห่าเลยส่องไฟมาดูครับเห็นนายอำนวยอ่ะนอนจมกองเลือดอยู่ที่โคนต้นไม้เลยรีบแจ้งกู้ภัย มาถึงปั๊บนายอำนวยตายแล้วส่วนคนเป็นพี่คือจำนงคนเมื่อกี้นี้ก็สภาพเลือดอาบหน้าอาบหัวนะครับ สองพี่น้องคู่นี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานครับคล้ายๆขิงก็ราคาก็แรงเวลาเจอกันทีไรเมาเมื่อไหร่ทะเลาะกันเมื่อนั้นครับเถียงกันเป็นประจำแต่ไม่คิดเลยว่าจะถึงขั้นทำร้ายกันจนตายเนี่ย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะครับข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุเจอแม่ของคนก่อเหตุและแม่ของคนตายโอ้คุณแม่นั่งสภาพคือ ทั้งเศร้าทั้งเซ็ง แล้วมันเจ็บช้ำไปถึงในใจอะฮะ ลูกคนหนึ่งต้องติดคุกลูกอีกคนต้องมาตายจากแล้วแม่เนี่ย คุยอะไรก็ไม่ค่อยได้ด้วยคือหูไม่ค่อยได้ยินแล้วครับ
ค่ะ
ตะโกนดังแค่ไหนก็ฟังไม่ค่อยชัดแล้วเลยยังไม่สามารถที่จะเล่าเรื่องราวอะไรได้มากนัก เราได้ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กับทางตำรวจครับที่โรงพักประจันตคาม หลังจากนายจำนงคนผู้พี่ที่ตีน้องจนตายส่างเมาคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ไม่ได้ทะเลาะเลย
นี่น้ำตาคลอฮะ
ผมเดินมาเฉยผมร้องไม้โลกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ยเสียใจ ผมเสียใจ
ตรงตะแคร่นะที่ผมนั่งอ่ะตรงผมทำแม่ผมเป็นไม้ตะแคร่
คือผมจำได้ว่าผมเมา ผมจำได้ว่าทะเลาะกันแต่ไม่คิดเลยว่า
มันเป็นไอ้
ถึงขั้นว่าน้องตายเลยเหรอเนี่ย
อะไรนะเกี่ยวน้ำมันสีเป็นสีน้ำเงินอ่ะ
ผมเป็นห่วงแม่ด้วย
แล้วจอบเอามา
เราเราไปจะร้องห่วงแม่แม่แก่แม่เฒ่าแล้วหูก็ไม่ค่อยได้ยินด้วยแล้วต้องอยู่บ้านลำพังคนเดียวเนี่ย
ดอกแก้วผมถากหญ้าทำนั้นผมก็ใช้ถากหญ้าทำนั้นไม่ได้ทะเลาะเลย
จากนี้ไปถ้าผมต้องติดคุกน้องผมก็ตายไปแล้วแล้วใครจะดูแลแม่ผมล่ะ
ผมเดินมาเฉยผมร้องไม้โลกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตรงตะแคร่นะ ผมเดินมาเฉยผมร้องไม้โลกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่นิดหน่อยก็เอาแม่ผมโอ้แต่แม่ผมดีหูไม่ดีหูหนวกหูไม่ดีโอ้ตายเวรกรรมที่ไฟผมอะไร
แล้วแม่จะอยู่ยังไงครับทีนี้
คนนั่นที่เนี่ยแม่อยู่คนเดียวด้วยแล้วก็จะ หูไม่ได้ยินทุกอย่างเปิดไฟแก๊สเปิดอะไรก็เป็นมีแต่ผมอยู่บ้านต้มน้ำร้อนน้ำชาให้กินต้มซุปโอวัลติน ขนมมันก็กินแล้วก็แต่แก๊สไม่เป็นกลัวไฟไม่บัด
เป็นห่วงแม่ทุกอย่างเลย
ไม่ได้ทะเลาะเลย
อืม
เพราะว่าปกติถ้าอยู่บ้านเขาจะทำและดูแลแม่ทุกอย่าง
ผมเดินมาเฉยผมร้องไม้โลกผมไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
ต้มน้ำร้อนน้ำชาให้แม่กิน
ตรงตะแคร่นะที่ผมนั่ง
เปิดปิดแก๊สอะไรต่างๆถ้าแม่ทำเองก็กลัวว่าเดี๋ยวเปิดไม่ถูกปิดไม่ได้แล้วไฟไหม้ขึ้นมาอายุแปดสิบแล้วนะฮะ
แล้วหลังจากนี้อะ พอตัวเขาต้องเข้าเรือนจำแล้วอะ แม่อยู่ไงอะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายจำนงฐานฆ่าผู้อื่นครับแล้วก็เตรียมจะคุมตัวฝากขังศาลวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปและจะมีญาติหรือว่าจะมีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือดูแลแม่ของคนตายและคนก่อเหตุหรือเปล่าเดี๋ยวรายงานให้ทราบนะครับ